นี่คือคลองหรูดค่ะ เป็นคลองที่อดีต ท่านนายกรัฐมนตรี ลุงอะค่ะ มาที่นี่นะคะ ก็เลยทำให้ที่นี่ popular ขึ้นมาเนาะ ก็จะมีประชาชนชอบมาเล่นน้ำกัน เพราะว่าคลองน้ำคือเขาชื่อคลองหรูด แต่ว่าบางครั้งก็มีอีกชื่อหนึ่งเรียกกันว่าคลองน้ำใสโอ้ my god น้ำใสจริงค่ะ เห็นต้นไม้เห็น เขาเรียกอะไรอะ ขอนไม้ที่เขาตัดแล้วมันก็ล้มอยู่ในน้ำอะค่ะ เป็นจำนวนมากนะคะ สวยอะค่ะ แต่ว่าเรามาผิดเวลาไปหน่อย เราควรจะมาช่วง early morning หรือไม่ก็ตอนเย็นๆไปเลยนะคะ จะได้ไม่ร้อนแต่ว่าตอนนี้มันเวลาประมาณบ่ายโมงเนาะ ก็เลยร้อนเป็นพิเศษ ก็จะอารมณ์ประมาณ